Hi สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม แมทธิวจาก P วัน Car Audio อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็มาเจอกันอีกแล้วครับ กับการติดตั้งตัวจอ Android เข้ากับรถรุ่นต่างๆ ในประเทศไทยสำหรับรถในวันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นรถที่ทุกท่านเห็นทั่วไปตามท้องถนนเลยนะครับ ก็คือตัวรถ TOYOTA CAMRY สองศูนย์หนึ่งห้า นั่นเอง ซึ่งสำหรับในวันนี้นะฮะทางลูกค้าก็มาทำการเปลี่ยนในตัวเครื่องเล่นเดิมของตัวรถ TOYOTA CAMRY คันนี้ ให้กลายเป็นจอ Android จาก MICHIGA ในสเปค L แปด Series RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รองรับการเล่น Apple CarPlay และ Android Auto สำหรับในวันนี้นะครับ ผมจะมาทำการสาธิตการใช้งานตัว Apple CarPlay และแอปอื่นๆ ในตัวจอตัวนี้เลยครับ ติดตามชมได้เลยครับ สำหรับในตอนนี้นะฮะ ตัว TOYOTA CAMRY สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ก็ได้ทำการติดตั้งตัวจอ Android จาก MICHIGA ในสเปค L แปด Series RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Apple CarPlay Android Auto เข้าไปแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย สภาพภายนอกของตัวจอนะครับ ก็จะมาพร้อมหน้ากากอย่างนี้เลยฮะ เป็นหน้ากากสองฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีตัวจอตรงกลางครับผม สำหรับระบบเดิมของตัวรถนะครับ ก็จะมีในส่วนของ control พวงมาลัยมาด้วยฮะ นี่เป็นเพิ่มเสียง ลดเสียง เลื่อน track และตัวเครื่องนะครับก็จะมีมอนิเตอร์ตรงนี้ ในส่วนของระบบเปิดปิดประตูเนี่ยยังแสดงอยู่เหมือนเดิมครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูในส่วนของสเปคกันก่อนเลยแล้วกันฮะ มาที่การตั้งค่านะครับ ก็จะมีในเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เรื่องของแอปฮะ การแสดงความสว่างหน้าจอ และนี่ครับพื้นที่จัดเก็บ นี่ก็เป็นพื้นที่จัดเก็บนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็น ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะฮะ เราสามารถดูภาพรวมตรงนี้ได้ครับ นี่ เป็น RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ นี่ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่จัดเก็บแอปอื่นๆอีกเพียบเลยแหละฮะ และสำหรับตัวจอตัวนี้นะครับ ก็เป็นจอ Android ที่มีเวอร์ชัน Android นะครับ เป็น Android เวอร์ชันสิบ นั่นเอง ก็ถือว่าอัปเดตมากๆเลยแหละครับ สำหรับไฮไลท์ของตัวจอ Android ในสเปค L แปด Series ตัวนี้นะฮะ ก็คือเรื่องของการใช้ Apple CarPlay และ Android Auto นั่นเอง สำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เตรียมนะฮะ ในส่วนของโทรศัพท์ iPhone เครื่องนี้ครับ แล้วก็เชื่อมต่อสายชาร์จนะฮะ เข้ากับตัวช่อง ยู เอส บี ของตัวรถครับนี่ ต่อวิธีการเข้านะฮะ ในส่วนของตัว Apple CarPlay เนี่ย เราก็มาที่ Z-Link ตรงนี้ฮะ เป็นการเชื่อมต่อตัวโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เข้ากับตัวจอนั่นเอง โดยแอปที่ทำการรองรับนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวโทรศัพท์ครับ แอปแผนที่อย่าง Apple Map เป็นแอปจากตัว iOS นะฮะ แอปแผนที่อย่าง GoogleMaps แอป Music Streaming อย่าง Spotify และ Joox ครับ การใช้งานแอปประชุมนะฮะ อย่าง Microsoft Teams ตัว WebEx Meet ครับ หรือว่า Zoom สามารถใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวแอปโทรศัพท์กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เนี่ยล่าสุดรายชื่อนะฮะ หรือว่าในส่วนของการกดเลขเนี่ย ตัวข้อมูลตรงนี้ครับ จะทำการอิงจากตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่องนี้นั่นเองครับสามารถกดเบอร์โทรจากตรงหน้าจอได้นะครับ และการใช้งานนะฮะ ในส่วนการนำทางเช่นแผนที่ครับ อย่าง Apple Map กดค้นหาเลยฮะ พิมพ์ได้ Central Festival East View ฮะ นำทางเลยแล้วกันครับ
กำลังเริ่มต้นเส้นทางไป เซ็นทรัล เฟสติวัล อีสต์วิว
สำหรับเสียงเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นเสียงของตัว Siri นั่นเอง
มุ่งหน้าทางทิศเหนือบนซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด
อ่ะก็หยุดนำทางก่อนนะฮะ หรือว่าในส่วนของตัวแอปนำทางอีกตัวนะครับ เช่น GoogleMaps ฮะ ลองกดดูกัน ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ กดค้นหาได้ครับ และสำหรับตัว GoogleMaps นะครับ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้จากไมโครโฟนตรงนี้นะฮะ สยามพารากอน ผมสั่งว่าสยามพารากอนไปนะครับ ตัวเครื่องก็จะเริ่มนำเส้นทางให้ผมกดเลยฮะ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด ซอยจันทราสุเข้าสู่ซอยลาดพร้าว
สามารถปิดเสียงของตัว Google Assistant จากตรงนี้ได้นะฮะ
แปดสิบเจ็ดแยกสอง
เนี่ยปิดเสียงจากตัวการสั่งการได้ หรือว่าในส่วนของแอป Music Streaming ครับ เช่น Spotify หรือว่า Joox ลองดู Spotify กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ดูกันสัก playlist หนึ่งนะฮะ เพิ่มเสียงจากคอนโทรลพวงมาลัยได้ครับ ลดเสียงได้ เลื่อน track ได้ฮะ เลื่อนเพลงนะฮะ ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับ การทำงานร่วมกับตัว control พวงมาลัย หรือว่าในส่วนของตัวการทำงานรวมนะฮะ จะอยู่ที่ทางซ้ายสุดของหน้าจอครับ อ่าเบาเสียงจากตรงหน้าจอเลยนะฮะ สำหรับนี่นะฮะ ก็จะเป็นการนำทางจากตัว GoogleMaps และนี่ก็คือ Spotify ครับ การอ่านข้อความเสียงผ่านไลน์ฮะ
หรือโทรออกให้ไหม
ก็เป็นประมาณนี้นะครับ หรือว่าในส่วนของตัวการตั้งค่านะฮะ อ่า ระหว่างนี้เราปิดเพลงกันนะฮะ สำหรับการตั้งค่านะครับ เราสามารถตั้งค่า wallpaper พื้นหลังได้ฮะ นี่เป็นอย่างนี้ฮะ ตั้งค่าเลย wallpaper ของเราก็จะเปลี่ยนรูปไปนะฮะ นี่ก็เป็นการใช้งานนะครับ ในส่วนของตัว Apple CarPlay ในจอ Android จาก MICHIGA L8 Series ตัวนี้นั่นเองครับ ทำงานร่วมกับระบบเดิมของรถได้อย่างดีเลยแหละฮะ สำหรับในตัวจอ Android นะครับ สิ่งที่เราต้องพูดถึงเลยนะฮะ ก็คือเรื่องของการใช้งานแอปนั่นเอง สำหรับในตัวจอตัวนี้นะฮะ ก็จะมีแอปอยู่มากมายเลยครับ อันนี้เป็นหน้าเมนูนะฮะ รวม ก็จะมีในส่วนของแอปที่เราลงมาแล้วนะครับ เป็น Youtube ครับ Netflix GoogleMaps หรือว่าทุกท่านเนี่ยสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้นะฮะจากตัว Play Store ตรงนี้ ซึ่งทุกท่านเนี่ยต้องทำการล็อกอินในรหัสของ Gmail ก่อนนะครับ แล้วทำการโหลดแอป สำหรับในส่วนแรกเลยนะฮะ เรามาลองดูในส่วนของตัว Youtube กันก่อนเลยแล้วกัน สำหรับ Youtube นะฮะ กดแล้วก็มาเลยนะครับ เรามาลองดูกันสักเพลงหนึ่งก่อนเลย เพิ่มเสียงจากตรงคอนโทรลมาลัยได้นะฮะ นี่ฮะ หรือว่าทำการเปลี่ยนคลิปนะฮะ หรือว่ายังมีในส่วนของการนำทางนะครับ เช่นตัวแอป GoogleMaps นั่นเอง เรามาลองดูกันอีกทีนึงนะฮะ ในส่วนของ GoogleMaps นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราสามารถเลือกการนำทางได้จากตรงค้นหาตรงนี้ กดสั่งการด้วยเสียงได้ครับ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ผมสั่งว่าเซ็นทรัลเวิลด์ไปเมื่อสักครู่นะฮะ ถือว่าเร็วมากๆเลย กดนำทางจากตรงนี้ฮะ เครื่องก็จะค้นหาเส้นทางนะครับ กดเริ่มนำทาง
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด ซอยจันทราสุเข้าสู่ซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แยกสอง
นี่ก็เป็นเสียงของตัว Google Assistant นะฮะ สามารถเปลี่ยน อ่า ปิดเสียงของตัว Google ได้ ก็จะปิดตรงนี้ ปิดเสียงตรงนี้ หรือว่าตอนนี้นะฮะ เราก็หยุดการนำทางก่อน และที่สำคัญนะครับ สำหรับตัวจอตัวนี้เนี่ย สามารถแบ่งสองหน้าจอได้ครับ เราก็กดมาที่ตรงรูปสี่เหลี่ยมข้างบนตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นแอปที่เราเคยเปิดมานะฮะ สามารถปิดแอปที่เราเคยเปิดค้างไว้ได้จากกากบาท หรือกดล้างทั้งหมดนะฮะ วิธีการเปิดสองหน้าจอนะครับ กดค้าง ลากไปแตะไปวางอย่างนี้ฮะ ฝั่งนี้ขยายเป็นตัว Youtube ก็ได้ฮะ สามารถดู Youtube พร้อมนำทางไปด้วยเลย เริ่มนำทางจากตรง GoogleMaps ด้วยฮะ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลัดพร้าว แปดสิบเจ็ด ซอยจันทราสุขเข้าสู่ซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แยก สอง
ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ จะมีในเสียงในส่วนของตัว Youtube ครับ และเสียงของตัว Google Assistant เมื่อสักครู่ครับ บอกได้เลยว่าการแสดงสองหน้าจอของจอ Android ตัวนี้เนี่ย มีความสมบูรณ์แบบมากๆเลยแหละครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ย เราก็ได้ทำการติดตั้งในส่วนของกล้องบันทึกหน้า Android อัจฉริยะเข้าไปด้วยฮะ วิธีการใช้งานร่วมกับตัวจอ Android นะครับ ไปที่หน้าเมนูรวมครับ จะสังเกตได้ว่ามีไอคอนรูปกล้องตรงนี้กดเลยฮะ นี่ฮะ ภาพจากกล้องหน้ารถก็จะมาแสดงอยู่บนหน้าจอตัวนี้ด้วย นี่ฮะ จะสังเกตได้ว่ามีข้อมูลนะครับ เป็นวันที่และเวลาอยู่ตรงนี้ฮะ และที่สำคัญครับสำหรับตัวกล้องตัวนี้เนี่ยเป็นการบันทึกทั้งวิดีโอครับและรูปภาพ เราสามารถดูภาพย้อนหลังได้จากตรงฟันเฟืองตรงนี้ฮะ กดเล่นย้อนหลังตรงนี้เลย นี่ก็คือวิดีโอที่เราทำการบันทึกไว้นะฮะ ลองดูกันสักชุดหนึ่งอ่า เราก็ลองออกมาหน่อย ในส่วนของตรงนี้นะฮะ เป็นการดูรูปภาพย้อนหลังครับ อันนี้ผมทำการถ่ายไปรูปหนึ่งแล้ว ก็เป็นรูปนี้นะฮะ วิธีการถ่ายรูปภาพนะครับ เราก็สามารถกดไปที่ตรงรูปกล้องตรงนี้ได้ครับ บอกได้เลยนะครับว่าสำหรับตัวกล้องบันทึกหน้า Android ตัวนี้เนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากๆเลยครับ สามารถทำงานร่วมกับจอ Android ได้อย่างดีเลยแหละ และสำหรับในตัวจอ Android ตัวนี้นะฮะ สามารถทำงานร่วมกับระบบของกล้องมองหลังได้นะครับ เราก็ไปที่เกียร์เกียร์ถอยหลังเลยนะฮะ ภาพจากกล้องมองหลังก็จะมาแสดงอยู่บนหน้าจอตัวนี้ด้วยแหละครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เรียกได้ว่าเป็นฟังก์ชันพื้นฐานของจอติดรถยนต์ตอนนี้นะฮะ ก็คือการอ่านไฟล์จากตัว ยู เอส บี นั่นเอง ผมได้ทำการเตรียมนะฮะ เป็นแฟลชไดรฟ์ Sony สิบสอง อ่า สิบหก กิกะไบต์ตัวนี้นะครับ เราจะลองเสียบไปที่ตัวช่อง ยู เอส บี ดูฮะ วิธีการเล่นนะฮะ ก็จะมีในส่วนของวิดีโอครับตรงนี้ และในส่วนของตัว ยู เอส บี เมื่อสักครู่เนี่ย ก็จะมีไฟล์เสียงคุณภาพสูงอย่างไฟล์ แฟลก ไฟล์เพลงปกตินะฮะ อย่าง เอ็ม พี สาม และไฟล์วิดีโออย่าง เอ็ม พี สี่ ครับ ลองดูวิดีโอกันก่อนเลยแล้วกัน นี่ฮะ เราก็เลือกดูจากตัวไฟล์ ยู เอส บี เมื่อสักครู่ นี่ฮะ สามารถเลื่อนคลิปได้ หรือว่าทำการข้ามคลิปนะฮะ เปลี่ยนแท็กได้ นี่ก็เป็นการอ่านตัวไฟล์วิดีโอนะฮะจากช่อง ยู เอส บี หรือว่าในส่วนของการอ่านไฟล์ตัวเพลงนะฮะเราก็ไปที่เพลงตรงนี้เลยฮะ กด list ตรงนี้ได้ครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะเป็นไฟล์ FLAC ครับ อ่าเพิ่มเสียงลดเสียงจาก control พวงมาลัยได้เหมือนเดิมฮะ เลื่อนได้ฮะ นี่เป็นไฟล์ FLAC นะครับ เป็นไฟล์เสียงคุณภาพสูง ก็สามารถเลื่อนหาเพลงนะฮะได้จากตรง เอ่อ list ตรงนี้เลยนะฮะ หรือว่าในส่วนของตัว เอ็ม พี สาม ครับ ก็นี่ก็คือการอ่านไฟล์ตัวเพลงนะฮะ หรือว่าในส่วนของการปรับเสียงนะฮะ ก็มีในส่วนของ การตั้งค่าเสียงต่างๆมา เนี่ยหรือว่าการตั้งค่าแบบละเอียดมากๆนะครับ ก็กดที่ตรงนี้ได้เลย ก็เรียกได้ว่ามีความสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับสำหรับฟังก์ชันพื้นฐานแบบนี้ โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวจอติดรถยนต์ TOYOTA CAMRY สองศูนย์หนึ่งห้า ตัวนี้ซึ่งเป็นจอ Android จาก MICHIGA สำหรับตัวจอ Android จาก MICHIGA นะครับเราก็ยังสามารถติดตั้งเข้ากับรถรุ่นอื่นๆได้นะครับจากในประเทศไทยเนี่ยและยังมีสเปคอื่นๆให้ทุกท่านได้เลือกอีกมากมายเลยแหละครับสำหรับในวันนี้นะฮะสำหรับท่านไหนที่สนใจก็สามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะครับดูสินค้าอื่นๆอีกเพิ่มเติมนะฮะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม ครับหรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับเรานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับจอ Android และผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เอส ไอ พี โอ เอ็น อี ครับ และสำหรับท่านไหนนะฮะที่ชื่นชอบในการรีวิวตัวจอ Android ในตอนนี้นะฮะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราสำหรับในวันนี้นะครับผมแมทธิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัว TOYOTA CAMRY ที่ได้ติดตั้งตัวจอ Android จาก MICHIGA ตัวนี้แหละครับบ๊ายบายครับ